สวัสดีครับ ผมช่างดาวจาก B1 นะครับ วันนี้ผมมีเทคนิคอะไรดีๆมาฝากกับไร้สาระนะครับ ไปชมกันเลยครับ นะครับวันนี้เราจะมาดูวิธีการเปลี่ยนขารางฟลูออเรสเซนต์ให้เป็นขาราง LED นะครับ ซึ่งหลอดของ B1 นะครับการต่อสายนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เราให้เราสังเกตนะครับ L จะเข้าฝั่งนี้ N จะเข้าฝั่งนี้นะครับจะเข้าสองฝั่งนะครับ สมมุติว่า L เข้าฝั่งนี้นะครับ N จะเข้าฝั่งนี้ นะครับถ้าเป็น ยี่ห้ออื่นนะครับเราต้องสังเกตที่กล่องเหมือนกันนะครับว่าเขาต่อสายแบบไหนนะครับถ้า LN เข้าสองฝั่งอย่างนี้จะใช้ไม่ได้นะครับ เราต้องเข้า ฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะครับคนละฝั่งเลยนะครับ ซึ่งขารางฟลูออเรสเซนต์นะครับก็จะมี ballast starter นะครับ วิธีการเปลี่ยนนะครับง่ายๆนะครับไม่ต้องไปถอดอะไรเยอะนะครับ สังเกตนะครับสายที่มานะครับ ตรงนี้เขาจะมาเข้าที่ขารอแล้วอันนึงนะครับส่วนฝั่งนี้ก็จะต่อมาที่บัลลาสนะครับบัลลาสก็จะออกมาเข้าขาฝั่งนี้นะครับ สายสีน้ำเงินนะครับ มาเข้าสตาร์เตอร์ฝั่งนี้ก็มาเข้าสตาร์เตอร์นะครับ ถอดสตาร์เตอร์ออก ไม่ต้องใช้นะครับสตาร์เตอร์ ถอดสตาร์เตอร์ออกแล้วไม่ต้องใช้นะครับไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับขั้วนี้เลยนะครับ สายที่มาบัลลาสนะครับ จะมี2สายที่เข้ามาบัลลาส ให้เราถอด เอาสายออกมานะครับนี่นะครับ สองสายที่อยู่บัลลาสให้เราเอามาต่อกันนะครับตรงๆเลยนะครับ จะต่อแบบทีเกลียวพันเทปก็ได้หรือว่าจะใช้เต๋าต่อสายก็ได้นะครับ ก็คือ ไฟนะครับที่มานะครับสองสายเข้าขาหนึ่งจะมาเข้าขานี้นะครับอีกเส้นหนึ่งก็จะมาเข้าขานี้แล้วนะครับ สังเกตนะครับ สาย LN ที่มาจากสวิตช์ไฟนะครับ สายนี้ L จะมาหาที่ขาหลอดฝั่งนี้เลยนะครับส่วนสายนี้ จะมาตรงนี้เลยนะครับ เข้ามาที่ขาหลอดฝั่งนี้นะครับ นั่นก็คือครบวงจรของหลอด LED แล้วนะครับเราก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ อันนี้เป็นหลอด LED นะครับของ B1 แค่นี้ครับแค่นี้เราก็สามารถเปลี่ยนขารางฟลูออเรสเซนต์ให้เป็นขาราง LED ได้แล้วนะครับ